ตาลพามาชมโครงการบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ ชื่อว่าวังทองริเวอร์พาร์คนะคะ เป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับเซียร์รังสิต ตลาดสี่มุมเมือง ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แล้วก็ มอรังสิตนะคะ สำหรับการเดินทางมายังโครงการนี้ โครงการนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพหลโยธิน ลำลูกกาซอยหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเส้น รังสิตนครนายก ซอย สิบสอง สิบสี่ สิบหก ทะลุสะพานแดงได้ และที่นี่ยังใกล้กับตลาดหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนานาเจริญ ตลาดยิ่งเจริญ ตลาดสี่มุมเมือง ในส่วนของลูกค้าที่ชอบช้อปปิ้ง ที่นี่ ช้อปปิ้งให้ จุใจกันไปเลยค่ะ ใกล้เซียร์รังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต และ การเดินทางที่จะเข้าในตัวเมืองที่นี่ยังใกล้กับสนามบินดอนเมือง ทางด่วนโทเวย์ และ ถ้าจะออกนอกเมืองที่นี่ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์บางปะอินค่ะ